ขอความสุขสวัสดีจี ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ธุดงคสถานปฏิบัติธรรม เตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม เออ เวลาเช้าวันนี้น้ำหมอก รู้ไหมน้ำหมอก เออ มีแรง แรง น้ำหมอกมี มานี่ อ่า น้ำหมอกอากาศ เย็น น้ำหมอก กำลังมา ความเย็นเนาะ ฝนตกเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก วันก็กลางวันก็ตก คืนก็ตก ตกลิ่นลิ่น เออ นี่ก็จะพาไปบิณฑบาต ออกบิณฑบาต โปรดศรัทธาญาติโยมก่อน ทำกิจวัตรของพระเนาะ เออ นู้นทาง อำเภอของหาด มี หมอกก็กำลังจะมา เดี๋ยวก็จะมาสมทบกัน มันไหลมาอยู่ที่นั่น ไหลมาจากทางจันทบุรีมั่ง โน่นปังหมดแล้ว น้ำหมอกวันนี้รู้สึกว่าจะมี เออ เขาตรงนี้มืดหมดแล้ว มองไม่เห็นเขาแล้ว มองไม่เห็น เออ ไม่เห็นเขาเลย มืดหมดแล้ว โอ้ย ถือไอฝนกับเป็นหวัด จะเป็นโควิดบ่ มันอยากเป็นโควิดบ่ เออ เป็นหวัดน้อยเดียวก็สิคิดว่าเป็นโควิด โควิดได้คนน่ะ เออ ไข้น้อยนึงก็สิโยนให้แต่โควิด โควิด ย้าน ย้านแต่โควิด เออ เออ อากาศรอบบรรยากาศเย็นสบาย ที่ อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว อากาศเย็นสบายสบาย ช่วงเช้า ของวันที่สองกันยายน เออ เช้าวันที่สอง อย่างบิณฑบาตอาจารย์สุบรรณเอ้ย คนละ โอ้น ได้สามสี่บาท พอได้ฉัน อันนี้เขาปลูกข้าวโพดแล้วนี่เขาก็เอารถเกี่ยว ปลูกไม้แล้ว ไม่ต้องไถเด้ บ่ไถแล้ว เอารถเกี่ยวแล้วเผา เผาแล้ว หยอดเลยเนาะ หยอดยังกำลังขึ้น แล้วพวกนี้ขึ้นแล้ว โอ้ น้ำหมอกฝนตกคัก น้ำหมอกคุ้มเขาเลยนี่ คุ้มเขาลูกน้อยๆนี่ อ่า อากาศตอนเช้า ในสั่งสตึกฝนก็สิไปทั่วแล้วเนาะพายุเข้าเนาะ เออไปทั่ว ทั่ว บางหม่องก็ท่วมหมดละ เออบางหม่องก็ท่วมหมดละ แถวนี้บ่ท่วมดอกไม่จังใดก็บ่ท่วมดอกแถวนี้มันสูง ที่ราบสูง ยังไงก็ไม่ท่วม บ้านหมู่บ้านก็พูนหลังหนึ่งพูนหลังหนึ่ง เออ โควิดมันซาแล้วก็เลยออกบิณฑบาตได้สองมื้อนี่ละ แล้วก่อนก็โอ้ย แต่หุงหาอาหารฉันเองพุ่นละ ขอปัจตุปัจจัยญาติโยมมา ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง อ่ะเดี๋ยวออกบิณฑบาตก่อน